โอ้ สาราก๊อตครับผม
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ หวัดดีครับ หวัดดีครับ
ไว้บ่ได้แต่เนาะ
มันจะได้นะ
เสื้อมันหด
อ๋อ ตั๋วสั่งซื้อมาใหม่กะ
สั่งซื้อเมินแล้วครับก่ำลังหาได้มาใส่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ปะเถาะ มันหดแต่
มันหด
โอ้ โอ้ นี่แขวนผ้าอย่างนี้ก็
นี่กะโอ้
ครับ
โทษ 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 ใค่หันก็
ไหนเหรอ
นะ
โอ้
อันนี้มันสมเด็จนะครับนี่
อันนี้เป๋นแนว อันนี้นี่ อันตั๋วเป๋น นั่นกะ ไปเอาท่าพระจันทร์มากะ ฮู้จักกับบอยท่าพระจันทร์เนาะ
โอ้ บ่ฮู้จักครับผม
อ๋อ
ก๊อตท่าขี้เหล็กครับ
อ๋อ ก๊อตท่าขี้เหล็ก
ครับผม
อ๋อ สามารถสู้บอยท่าพระจันทร์ได้เลยเนาะ
โอ้ ใครก็ได้เตื้อ
<laughs> ไหนลองมีผ้าอย่างครับนี่
เอาลองมาผ่อละ
อันนี้อย่างของนี่
กากอบกับล้านป๋ายแล้วครับนี่นะ
เอา กากอบนะ
ขนาดบ่รวมเพชรนะ
<laughs>
ถ้ารวมเพชรหมู่นี่ก็ โอ้ น่าจะ 10 กว่ากะรัตได้ โอ้ 10 กว่าๆ ปู้นน่ะ
โอ้ อันนี้แต่ก็ล้านป๋าย
นี่กากอบล้านป๋ายครับ
กากอบนะ
ครับ โอ้ แต่เพชรนี่น่าจะ 10 กะรัตปู้นน่ะ
<laughs> เราเนี่ยเนาะ เราผ้าเนาะ
พระตังในเขาว่าตั๋ว
อ๋อ
พระเปลี่ยนมาเรื่อยๆ พระตังในเปลี่ยนมาเรื่อย
โอ้
ถ้าจะซื้อก็จะขายอยู่
อ๋อ จะปล่อยอยู่เนาะ
ปล่อยอยู่
ล้านกว่าเนาะ
กากอบกับล้านป๋าย
ติดต่อได้ครับ ก๊อตท่าขี้เหล็กครับผม
ก๊อตท่าขี้เหล็กครับ
บ่ใจ้บอยท่าพระจันทร์เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ดู พุทธคุณสุดยอด
เอาเบาะขายก่อนก็ได้หนึ่ง นี่เม็ดละเกือบๆ กะรัตได้นะ
เม็ดละเท่าไหร่ครับ
เกือบกะรัต
อ๋อ กะรัตสี่รสนี่ ใช่ครับ
ใช่ เปิ้นฮ้องกั๋นภาษาเพชรปู้นลอ
อ๋อ ภาษาก็
ภาษาเพชร
อ๋อ
ภาษาเพชร ภาษาพลอยมันน่ะ ครับ ไป เมือก่อนบ่
แอด แอด แอด